ครับผมยกสามกำลังจะเริ่มกันแล้วนะครับนักมวยกล้ายังไงไหวอยู่นะครับ โอเคไหวกายครับเป็นไงบ้าง
เริ่มเริ่มเหนื่อยมาก
โอเคผมมายก
ท้อมาก
ยกสามเราจะเริ่มต่อยกันแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคชก ยกสาม กาดเดี๋ยวตกครับน้องเอ้ย อ่าเกือบไปแล้ว อืมนั่นแหละกายถูกต้องเลยกายถูกต้องเลยถูกต้องถูกอืม
มันทุบอย่างเดียว
เออถูกต้องอย่างนี้แหละ
มันทุบหัวอย่างเดียวไม่ชกเลยมันอยากทุบ
แต่มึงอย่าทุบดิมึงชกดิ อืม อืมโอ้ยนั่นแหละ
ว้า
โอ้ยกาย อืมนั่นแหละ
กันท้องด้วยกันท้องด้วยมันเล่นท้อง
อืม โอ้โห
กันท้องด้วย
อือหืออือหือ อย่าเปลืองเข้าไปเข้าไปลุยลุยกันเลยเฮ้ยเบาเบาเบาไอ้ห่า
โอ้ยพอพอพอ
นะครับไหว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  โอเค
กันท้องระวังหน้าด้วย การการตกการตก
ผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับผม นะครับเป็นไงไหวไหมครับผมนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร หนึ่งนาทีครับผมหนึ่งนาทีอยู่ อืม กาดไว้กาดไว้มึงอย่าวิ่งกาดไว้ก่อน มันไม่เหนื่อยง่ายนะมึง จอกนอกไปทีเอ้ย ใครโดนครับ
เฮ้ย
ใครโดน มึงโดนเหรอ
โดนตรงไหน
แขนกับแขนมันโดนกัน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาโอเคเอาต่อ นาทีครึ่งแล้วครับผมโปเต้มาโปเต้
ผมต้นนะไม่ใช่เต้
แลกกันครับผม
สายตาอย่าบ่งบอกคุณเกินไป หลอกด้วยก็ได้สายตา
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองนาที
อ๋อ
ก็ไม่ได้ทำแล้วนะ
หนึ่งนาทีผ่านไป
โอเคสองนาทีแล้วครับสองนาทีแล้ว
เออสองนาทีผ่านไป
เฮ้ยนั่นแหละโอ้ย เป็นไงครับเป็นไงครับโอเค สู้สู้สู้อ่ะ จะครบแล้วจะครบแล้วสู้หน่อย นาทีเดียว น้อยนั่นแหละถูกต้องเลย
การกันด้วยกันด้วย
กาดกาดจะล่วงกาดจะล่วงครับผม
มีการปาดขึ้น
กายกาดไว้กาดไว้อย่างนี้กาดอย่างเดียว กาดแล้วใจสู้เว้ย ร่างกายไม่ใช่ของเรา
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
อะไรครับผมมาแล้วชก การไว้อย่าตกการจะตก จะครบนาทีแล้วอีกสิบห้าวิสุดท้าย การไว้การไว้การไว้ สิบห้าวิสุดท้าย ลุยเลยเนี่ยอีกสิบวิแล้วลุยชกเอาเลยเอาเลยแขนอะไรใส่หมดแขนอะไรใส่หมดอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือแขนอะไรใส่หมดเลยแขนอะไรใส่หมดเอาเลยเอาเลย ห้าวิสุดท้ายเร็วๆ ห้าวิ
พอ
ห้าวิ
เหนื่อย
ตึกตึกตึกโอเคหมดเวลาครับอ่ะสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง หน้าเลยดิ
โอ้ โคตรเหนื่อยเลย
คนเหนื่อยใช่ไหม
ไว้พรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ
อ่ะกล้าสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างรู้สึก
เหนื่อย
เหนื่อยอ่ะยกน้องดูดิยกน้องดูดิโอ้สวย เอ้ยรักกันหน่อยรักกันดิจะให้รู้ว่าเออรักกันรักกันโอ้โหจุบปากจุบปากโอ้โห